สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลมินอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนานเนาะวันนี้นะคะก็มี Next Gen นะคะ XLT ตัวออโต้นะคะ ตัวนี้มารีวิวว่าใส่อะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ มาดูทีละจุดกันเลยค่ะ มาตามมิ้นมาเลยนะคะ เริ่มจากที่แรกนะคะ เราได้เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ให้กับคุณลูกค้าเป็นกระจังหน้า FORD นะคะ เป็นตัวหนังสือสีแดงนะคะ แล้วก็มีตรงนี้สีดำอ่านะคะ ก็ดูสวยงามนะคะ เหมือนลูกค้านะคะจะชอบสีแดงแน่ๆเลยนะคะ ดูจากลักษณะแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟด้านบนนะคะ กระจังหน้า สาม จุดนะคะ ตรงนี้เลยนะคะอ่าอ่ะมาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ มิ้นก็ได้ใส่ซุ้มล้อขนาด ห้า นิ้วไปให้ลูกค้าเพื่อให้รับกับตัวยางนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะอ่าจะมีความล้นออกมานิดนึงนะคะแต่อย่างนี้นะคะอ่ะแล้วก็ถัดมานะคะที่เห็นเลยเด่นๆก็คือจะมีแม็กนะคะเป็นขีบแดงอย่างนี้นะคะ ก็ดูเป็นสวยงามมากนะคะ เป็นลายดำขีบแดงเนาะอ่าตัวนี้นะคะเป็นขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ ยี่สิบ เลยอ่ะดูสวยงามมากๆเนาะตัวนี้สำหรับตัวล้อนะคะอ่ะตัวนี้นะคะพามาดูด้านในนิดนึง ด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์ออโต้หก สปีดนั่นเองค่ะสำหรับตัว XLT นะคะ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะคะก็มี roll bar เหล็กแถมให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้ roll bar เหล็กสามารถใช้งานได้จริงเลยนะคะอ่าสำหรับตัว XLT ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ ก็มีที่เหยียบด้านข้างให้ด้วยนะคะอ่าสะดวกสบายมากๆนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าตัวนี้นะคะใช้โปรอะไรนะคะ ลูกค้านะคะใช้เงินแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นเองนะคะ ก็ได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว XLT นะคะ ได้ทั้ง roll bar ได้ทั้งซุ้มล้อ ได้ทั้งล้อแม็กนะคะ แถมได้กระจังหน้าอีกคุณลูกค้านะคะอ่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้นิดนึงนะคะสำหรับ XLT ตัวนี้นะคะ ก็มีกล้องด้านหลังด้วยอ่าคือไม่ต้องห่วงเลย มีกล้องด้านหลังก็สามารถมีมีมีแต่ตัวนี้นะคะจะไม่มีเซ็นเซอร์เนาะก็ทำมาเป็นกล้องให้แทนนะคะสำหรับตัว XLT ตัว Next Gen ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะรายละเอียดนะคะ โปรนี้ย้ำเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะหก สปีดนะคะของ XLT เกียร์ออโต้นะอ่ะเริ่มดาวน์ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน แค่ใช้เงินแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน ลูกค้าได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาหามิ้นหรือโทรมาหามิ้นได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ หนึ่ง หก สี่ แปด หนึ่ง หรือจะทักไลน์ inbox Facebook มาก็ได้นะคะ มิ้นยินดีให้คำปรึกษาสำหรับวันนี้มิ้นต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ